ในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 1934 โลกแห่งการ์ตูนได้เห็นการเปิดตัวของตัวละครอันโด่งดังอย่างโดนัลด์ ดักส์ตัวการ์ตูนเป็ดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยน้ำเสียงแหลมๆ และอารมณ์ที่เปลี่ยนผันอย่างรวดเร็ว โดนัลด์ ดักส์ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง The Wise Little Hen ซึ่งนำเสนอโดยวอลท์ Disney และบริษัทการ์ตูน Disney การปรากฏตัวของโดนัลด์ ดักส์ได้เปลี่ยนโลกการ์ตูนไปอย่างมาก เพราะตัวละครนี้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่รักของแฟนการ์ตูนทั่วโลก ด้วยบุคลิกที่ตลกขบขัน ผสมผสานความดื้อรั้นและน่ารัก โดนัลด์ ดักส์ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นตัวละครหลักในหลายเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นจากนั้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากจะเป็นตัวการ์ตูนที่ทรงพลังในด้านความบันเทิงแล้ว โดนัลด์ ดักส์ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีการ์ตูน และการเล่าเรื่องในยุคของเขาอีกด้วย วันนี้เราได้มองย้อนกลับไปยังวันที่โดนัลด์ ดักส์ก้าวสู่หน้าประวัติศาสตร์ครั้งแรก มันเป็นวันที่เปิดประตูสู่โลกของความสนุกสนาน และความทรงจำดีๆสำหรับคนทั่วโลก คุณคิดว่าโดนัลด์ ดักส์ได้สร้างความทรงจำอะไรให้กับคุณบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม